สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม สมาชิกเข้ากลุ่มนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ จากนั้นก็ search หา KMM-TS นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์แรกนะครับ หน้าเว็บไซต์เขาจะให้ พวกเรานะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถ้าคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีนะครับ ให้กดสมาชิกก่อน ให้กดไปที่สมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นเว็บไซต์เขาก็จะให้เรานะครับกรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ สองข้อมูลนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงๆของคุณผู้ชมก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านคุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีนะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็ต้องนำรหัสผ่านนะครับ มายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็ติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาใส่ข้างหน้านี้นะครับ จากนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ หน้าเว็บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้ เยอะแยะเลยนะครับ มีไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ คราวนี้ก็จะมาใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ใช่ไหมครับ ให้เลือกไปที่ Facebook นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ คราวนี้ก็จะเพิ่มคนเข้ากลุ่มใช่ไหมเลือกที่ Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มเนี่ยนะครับ จากนั้น เลือกบริการนะครับ เลือกบริการตามผมได้เลยนะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกกันนะครับ ให้เลือกอันที่2เลยก็ได้นะครับ จากนั้นเว็บไซต์เขาจะให้พวกเรานะครับนำลิงก์มาใส่ในนี้นะครับ คุณผู้ชมก็นำลิงก์นะครับของกลุ่มของคุณผู้ชมนะครับ Copy มานะครับ แล้วก็วางลงในนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ปริมาณลงไปนะครับผมจะเพิ่มสัก100นะครับ จากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หน้านี้ก็จะมี ID นะครับ แล้วก็บริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลิงก์นะครับ ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สถานะนะครับ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่าลิงก์นั้นถูกหรือเปล่านะครับ ให้เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตรวจสอบแล้วว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้าไปนะครับถูกต้องนะครับ ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับ ให้เข้าไปที่เติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code นะครับ โอนเงินแนบสลิปนะครับ แล้วก็อังเปา wallet นะครับ แล้วก็คริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับ ส่วนวิธีการเติมเงินก็ทำตามคำแนะนำของเว็บไซต์ที่แนะนำเลยนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับใช้งานเว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับ สามารถใช้ทางมือถือได้นะครับให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการจะแนะนำเพื่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับ ต้องการจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ ไปที่แนะนำเพื่อนนะครับ แล้ว Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วกดส่งให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้กันเลย คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากนั้นก็จะมาดูนะครับว่า ยอดแชร์หรือว่ายอดสมาชิกนะครับว่าขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ผู้ชมสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องรอให้ยอดสมาชิกขึ้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะตัดไปตอนที่ สมาชิกนั้นเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดสมาชิกก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 181 นะครับ ว่านะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับใช้เว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ เข้าไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ต้องการจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ